ชัยยศชัยบุรณะแชมป์จากดิฟกอร์ด ท่านที่สองนะครับผมที่ขับขี่ Ford Ranger Wildtrak คุณกฤษดาต่างเวชกุลรองแชมป์ดิฟกอร์ด
โอ้โหนะคะแต่ละท่านนะคะต้องบอกว่าฝีไม้ลายมือนะคะระดับประเทศเลยนะคะ
ครับผม ไม่ธรรมดาระดับประเทศเลย